ค่ะถ้าว่าด้วยเรื่องของละครนี่ก็คงจะเป็นบทหนึ่งนะคะที่คุณยายวรนาถกำลังที่จะมีการคายตะขาบเข้าสู่ปากของทายาทที่จะต้องสืบต่อเป็นทายาทอสูรกันต่อไป แต่ว่าเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าต้องเรียกอะไรนะคะถือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ที่อยู่ในแวดวงผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาบอก นี่มันคือการสืบทอดทางปัญญา มันเป็นการสืบทอดทางเจตนารมณ์ มันคือการทำไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นั่นก็คือการ ตั้งขึ้นของสมัชชาคุณธรรมบ้างเอ่ยสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปบ้างเอ่ยในมุมมองของสื่ออาวุโสทั้งสองท่าน เริ่มกันที่คุณบุญกลมกันก่อนเลยค่ะการเกิดขึ้นของไม่ว่าจะเป็นสมัชชาพลเมืองสมัชชาคุณธรรมล่าสุดเลยแรงอันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่แต่แรงที่สุดเนี่ยนะคะเพราะว่าสัดส่วนนี่สปช60สนช30ผู้เชี่ยวชาญ อีก 30 เป็นไม่เกิน
30
120 นั่นก็คือสภาขับเคลื่อนปฏิรูป
ครับไม่เกิน 100 คือ ไม่ต้องกระมิดกระเมียนแล้ว
ค่ะ
นะครับชัดเจน
ไม่ต้องอายแล้ว
ชัดเจนเลยครับไม่ต้องอายเลย
ค่ะ
คือ คุณคำนูณสิทธิสมานนะครับ
ค่ะ
โฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็คุ้นเคยกันมานาน
เพื่อนคุณบุญกลมเนี่ยนะคะโอ
ครับ ก็รู้จักกันมานานนะครับคือ
้ อ๋อ
คุณคำนูนเขา ตอนนี้ก็ท่านเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการนะครับคือท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับ ท่านบอกว่าคือท่านแถลง นะครับบอกว่าอันนี้ ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างนะครับได้มีมติให้กำหนดไว้ในหมวดการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรม จึงให้มีสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับและคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติเพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ ทั้งสองคณะเนี่ยจะมีที่มาที่ไปอย่างไงรู้ไหมฮะคุณหญิง
ค่ะ
นะครับคือท่านคุณคำนูณสิทธิสมานก็บอกเนี่ยว่า สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับโดยการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์นะครับ มีจำนวนทั้งหมด120คน
ค่ะ
นะครับ ประกอบด้วย
สปช
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.นี่เองนะครับ60คน
ค่ะ
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช30คน
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิรูป30คน
ค่ะ
นะครับก็รวมกันเพื่อ120คนพอดี
ค่ะ
นะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะชงเองกินเองอ่ะ
ชงเองกินเอง
ชงเองกินเองก็คือท่านไม่ต้องเอาใครละก็เอาจากสนชสปช
ค่ะ
แล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็รู้มาจากใครมาจากไหนนะครับก็คงจะไม่
อ่า ค่ะ กอมแกมแถวนี้แหละ
ก็แนวๆใกล้ๆกับท่านนั่นแหละนะครับอีก30คนมาเป็น
ค่ะ
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกองค์กรหนึ่งนะครับอันนี้ก็จากการแถลงของคุณคำนูณนะครับ
ค่ะ
คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาตินะครับ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิรูปจำนวนไม่เกิน15คนนะครับมาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นะครับโดยทั้งสองชุดจะทำหน้าที่เสนอแนะนโยบายและข้อเสนอในการปฏิรูปต่อรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรม
เหลื่อมล้ำ ค่ะ
นะครับโดยต้องศึกษากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก่อน ว่าจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้ได้เมื่อใดและใครเป็นผู้แต่งตั้งนะครับผมยังเห็นแล้วว่าคณะกรรมการสองชุดเนี่ยจะลดความเหลื่อมล้ำยังไง
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
อาจจะคิดนโยบาย
เหรอ
ด้านภาษีที่เป็นนโยบายลดความเหลื่อมล้ำแต่ทำไม่ได้จริง <laughs> เหมือนคลังที่ทำอยู่
คือสิ่งที่มันชัดเจนก็คือว่านี่ก็คือเป็นการสืบทอดอำนาจที่ชัดเจน
ค่ะ อืม
นะครับ ทางอาจารย์สุขิตบุญวงการท่านก็ยอมรับนะว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ
ค่ะ อา
ก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องทำก็ต้องให้สนชสปชเนี่ยทำงานต่อเนื่อง
ค่ะ
ในเมื่อเป็นผู้ริเริ่มปฏิบัติ ผู้ริเริ่มปฏิรูปแล้วก็ต้องให้ปฏิรูปกันต่อเนื่องนะครับก็คือรับไกลๆแต่ปัญหาสำคัญมันจะเกิดขึ้นก็คือ
อืม ค่ะ
หนึ่งก็คือว่า แล้ว องค์กรเหล่านี้นะครับ การเลือกตั้งไม่ได้ยึดโยงประชาชนแต่มีอำนาจเหนือกว่า
ค่ะ
รัฐบาล
ฝ่ายบริหาร
มีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อา ค่ะ อื
นะครับ
ม
มันกลายเป็นการใช้อำนาจที่ลักลั่นเนินป่า
ค่ะ
นะครับนี่ประการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองนะครับคือเป็นการที่เท่ากับว่าการให้อำนาจองค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับมีอำนาจเหนือกว่าองค์กรหรือสถาบันที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแสดงว่า คุณไม่ได้อำนาจประชาชน
ไม่เห็นหัวประชาชน
หรือไม่เห็นหัวประชาชน
ค่ะ
เลยใช่หรือไม่
แต่ลักษณะเขาเหมือนจะเห็นหัวแบบนี้ค่ะคุณบุญกรมก็คืออะไรก็ตามที่ทางสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยค่ะเขาเสนอเข้าครม.แล้วเกิดครม.ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาไม่ผ่านครม.นะคะบอกไปให้ประชาชนทำประชามติพอประชาชนทำประชามติเสร็จปุ๊บตีเข้าครม.ยังไงครม.ก็ต้องผ่าน ก็คือยืมเอามือประชาชนมาจัดการฝ่ายบริหารอีกแล้วใช่
ก็คือบังคับ จะบังคับ
นี่ก็เลยบอกเอ้ยนี่พวกคุณลักลั่นกันเกินไปหรือเปล่าคุณมาจากไหน
ครับ
แล้วกลุ่มคนที่เขามาจากการเลือกตั้งของประชาชนถ้าสมมุติว่าผ่านบรรดาท่านสวทั้งหลายเนี่ยนะคะครม.ที่ว่าเนี่ย คุณเนี่ยข้ามหน้าข้ามตาเขามองไม่เห็นหัวประชาชนอีกแล้วใช่หรือเปล่า
ครับ ใช่ แล้วผมคิดว่านะครับ ดร.อาจารย์เกียรติโทนวนิกนะครับไม่ต้องไปเสนอให้มีการ อะไรนะที่จะให้เว้นวรรคแม่น้ำมาสายให้เมื่อยเลยครับ
อ๋ออาจารย์เจต
เจตโทนวนิก
<laughs> 2 ป
นี่ 2 ปีให้ยกเว้นในเว้นวรรคนะเว้นวรรคทางการเมือง
ี ค่ะ ค่ะเว้นวรรคไม่เฉพาะกรรมาธิการยกร่างแต่อีก4ส่วนเนี่ยเว้นไปด้วยเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยก็คือแม่น้ำมาสายให้เว้นวรรค 2 ปีไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่าอาจารย์เกตไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียเวลาทำตรงนี้หรอกครับเพราะยังไงเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับแม้ทั้งพลเอกประยุทธ์ท่าน
<laughs> ค่ะ
จันทร์โอชาท่านก็บอกไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้แม่น้ำห้าสายเป็นวรรคทางการเมือง2 ปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ
ค่ะ
มันมีบทความชิ้นหนึ่งนะครับของ
ค่ะ
The Diplomat นะครับ
ค่ะ
Diplomat นะครับซึ่งเป็นวารสารออนไลน์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ เขามองอย่างนี้นะครับเสรีภาพในการแสดงออกได้ถูกจำกัดอย่างน่าตื่นกลัวอันนี้เขาพูดถึงเหตุการณ์ในประเทศไทยนะ ตั้งแต่มีการยึดอำนาจนักวิชาการที่เห็นต่างภาคการเมืองฝ่ายตรงข้ามได้ถูกเรียกไปปรับทัศนคติ การปฏิรูปรัฐธรรมนูญและด้านอื่นๆแสดงถึง สัญญาณของการถอยกลับไปสู่ยุคอำนาจนิยม ด้วยความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะไม่ผ่านการเลือกตั้งนายกจะมาจากการแต่งตั้
อืม
งนะครับ เครือข่ายไม่ การเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย ถมลึกเข้าไปสู่การยึดอำนาจไว้ที่ส่วนกลางในอุ้งมือของกลุ่ม อำมาตย์โบราณ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีบทความอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นการตีพิมพ์ของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ เขาบอกอย่างนี้สภานิติบัญญัติของคณะรัฐประหารกำลังเขียนกฎหมายต่างๆออกมา ทำให้ทั่วโลกกังขาในเจตนาและฝีมือ เพราะสภานิติบัญญัติ 220 คน มี ประสบการณ์น้อยมากเขาบอกเงี้ยกฎหมาย
ค่ะ
ที่ออกมาก็เพื่อให้ คณะรัฐประหารยึดกุมอำนาจกระชับมือยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็น ความเห็นของจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ Democrat นะคะที่เขาได้แสดงความเห็นคุณสุภเกียรติบ้างค่ะตะขาบตัวนี้กำลังจะไปลงคอของทั้งสภาขับเคลื่อนปฏิรูป
ครับ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปประเทศนี่รวมๆแล้ว170คนนะคะ
ครับ ผมปกติผมเป็นคนใจเหี้ยม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมเกิด มีความรู้สึกประหลาดขึ้นมาผมมองในแง่ดีซะแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า ร่างรัฐธรรมนูญ315 มาตราเนี่ย
ค่ะ
ใครๆก็รู้เป็นรัฐธรรมนูญสุดอัปลักษณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ แล้วเราจะต้องใช้กันไหมเนี่ยหรือเราจะไม่ใช้ ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้
ค่ะ
เพราะอะไร ก็เพราะว่าขณะนี้อำนาจรัฐหรือที่เราเรียกว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ย มันอยู่ในกำมือของคณะผู้รักษาความสงบแห่งชาติครับ
อืม
ให้เราอดทนกันอีกหน่อยก็แล้วกัน ว่าไปถึงตั้งแต่กลางเดือนกันยายนปีนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าทิศทางลมประชาชน อื้ออึงไม่เห็นด้วยต่างชาติไปเห็นด้วยหลายๆฝ่ายไม่เห็นด้วย แถม มีอะไร บางอย่างที่อาจจะบอกว่ามันอาจจะเกิดการนองเลือดขึ้นก็ได้นะถ้าเผื่อดึงดันเอาไปใช้เนี่ย ผมก็เชื่อว่า คณะผู้รักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยก็ต้องคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับ315 มาตรานี้ลงไปเลย
อืม
นะฮะแต่นี้ จบแค่นี้ในทัศนะที่ว่าผมเกิดมองโลกในแง่ดีแต่นี้
ค่ะ
มาพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน
ค่ะ
ถามว่า สปช.สนช.นั้นเป็นการสืบทอดอำนาจในการที่จะกดหัวคนไทยปกครองประเทศนี้ต่อไปอีกหรือไม่ สำหรับความเห็นของผมแล้วจะไปถามทำไมมันชัดอยู่แล้ว
อืม
มันชัดอยู่แล้วแต่ผมยังมองอย่างนี้ครับ คือเราจะสังเกตนะ คือดร.เจตเนี่ย คล้ายๆยับไปหน่อยแต่บังเอิญมันไปโดนเข้าเป้าเบ้าตาซ้ายขวาไงโวยกันใหญ่เลยบอกไม่ได้
ค่ะ
จะไปให้เป็นบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนั่นกรรมาธิการนะนี่ผมพวกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นนะฮะแต่ที่จริงแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
อา อืม
ผมเชื่อว่าการตั้งสภา หรือกำหนดการยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศอะไรขึ้นมาก็ดีนี่นะ อันนี้คล้ายๆว่าเป็นการปูนบำเหน็จความดีความชอบแด่ขุนทหาร
อ
เมื่อเสร็จศึกสงครามชนะศึกแล้ว
ืม ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าเมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้แล้วก็จะเกิดสภาอย่างที่ว่านี่ครับ
ค่ะ
อันนี้เราเห็นชัดเลยนะครับเป็นการปูนบำเหน็จไงหนึ่งปูนบำเหน็จชั้นที่หนึ่งก็คือว่า สมาชิกวุฒิสภานั่นเอง ก็จะไปเลือกใครก็ต้องเลือกเอาพรรคพวกเราสิก็อยู่ในสภาปฏิรูปเนี่ยก็อยู่ในสภานิติบัญญัติเนี่ยส่วนหนึ่งนั้น
อา ค่ะ
ก็ต้องไป เป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ถูกเรียกขานอย่างเหยียดหยามว่าสภาลากตั้งนะฮะนั่นนะเพราะผมไม่ใช่คนแรกที่เรียกเพราะผมตามคนอื่นครับว่าสภาลากตั้งแน่นอน
อืม <chuckles> เอาสื่อก่อนเลยสื่อก็เรียก
นะฮะแต่ว่ามันก็ยังเหลืออีกเยอะ
ค่ะ
ถ้ามันเหลือเยอะทำไง พวกนี้ก็ยังโวยวายเพราะเวลาเราเรียกเข้ามาช่วยเขาก็พยายามจะ
อืม
ดีอกดีใจนะเพราะว่ามันเป็นความดีความชอบเงินได้เดือนละแสน
ค่ะ เออ
นะฮะ มีที่ปรึกษามีผู้ช่วยอะไรอีกรวมกันอีก 75,000 มันก็ใครสบายใครอยากจะหลุดไปอ่ะ
ค่ะได้ดีญาติเมียลูกก็ได้ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ แต่นี้ทำไงผมก็คิดว่าก็คือต้องตั้งสภานี้ขึ้นมา ส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องไปอยู่ในนี้ครับเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าสภานี้มี120คน
ค่ะ
นะอย่างน้อยนี่60คนเต็มเปี้ยนี่ต้องมาจากพวกไหนก่อนนะ
สปช ค่ะ
และอีก30คนที่ว่าผู้เชี่ยวชาญนะก็อาจจะดึงมาจากสมาชิกสนช.แล้วก็ได้
อา
ไม่เห็นเป็นว่าอะไร
ค่ะ
แล้วที่เหลือเลย ก็จะอยู่ในสภาต่างๆอาทิเช่นสภาจริยธรรม
อา
นะฮะสภาควบ
สภาพลเมือง
สภาพลเมืองนะฮะ
<chuckles> สภาคุณธรรมแห่งชาติ
สภาคุณธรรมแห่งชาติและก็คณะกรรมการอะไรที่กำหนดควบคุมตั้งแต่แนวตั้งแต่การเงินการคลังและ
อา
การกำหนดงบประมาณเลยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งพอดี ซึ่งผมก็รู้สึกแปลกมากนะครับ สภา โดยเฉพาะสภานี้ เฉพาะ สภาผู้แทนราษฎร ราษฎรเป็นคนเลือกตั้งมา
อืม
แต่ถูกสภาอะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะไปหมดควบคุมเต็มที่ไปหมดเลยฮะ นะฮะรวมทั้งควบคุมฝ่ายบริหารรัฐบาลไปด้วย
ค่ะ
นะฮะ เป็นการท่านช่วยผมคิดนะ เท่ากับมีการตั้งข้อสมมุติฐานว่า ไอ้บรรดาสสก็ดี หรือบรรดารัฐบาลพวกนี้ก็ดีล้วนแต่หัวสมองขี้โกงทั้งนั้นเลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องควบคุม ไม่ให้กระดุกกระดุกกระเดี้ยไปไหนเลย
ค่ะ
ซึ่งจะทำได้นะฮะ ประเทศนี้จะราบรื่นปราบปลื้มต่อไปสบายๆก็ต้อง เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกซึ่งพวกผมเท่านั้นที่เป็น
อ่า
ซึ่งผมคิดว่าถึงจะปฏิเสธยังไงมันก็หนีไม่พ้นคนในคสช.เนี่ยก็จะต้องเป็นกันแน่ๆซึ่งจะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้นี่เองก็เป็นการปูนบำเหน็จความดีความชอบแต่ขุนทหารเมื่อเสร็จศึก
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นธรรมดาของประวัติศาสตร์โลกก็เป็นอย่างนี้ไม่ว่าสงครามที่ประเทศไหน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็น่าสงสารประเทศไทยเนี่ยที่เรียกร้องอำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศควรจะเป็นของคนไทย ก็ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเรียกร้องอีกเท่าไหร่ดีไม่ดีอาจจะถูกตุบตายไปแล้วก็ได้นะครับ
<chuckles> ก่อนจะได้ก็ได้อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่า นี่คือสิ่งที่ปูนบำเหน็จความดีของเราที่มาในรูปการไม่ใช่การสืบทอดอำนาจครับไอ้นี่เป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ในการปฏิรูปประเทศไทยมาหวานใจมาก
<laughs> ฟังดูดีนะคะคือในเจตนารมณ์การที่จะให้อำนาจเนี่ยมองแบบนี้แหละที่คุณสุภเกียรติว่า
หวาน โอ้โห
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าดูในการทำงานแล้วเหมือนคอมมิวนิสต์อยู่ช่วงหนึ่งที่มีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลการทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณสุภเกียรติ
อันนั้นคือคณะกรมการเมืองหรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกโปลิสบูโร
อ่า อ่าปูลิปูโล
อันนี้นะอันนี้ที่ผมยังไม่พูด
ค่ะ
เพราะว่าคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเขายังเก็บเอาไว้อยู่เขายังไม่เผยว่ามีหรือเปล่า
อืม โอ้นี่ก็ไกลๆแล้วไหมคะ
คืออย่างนี้คสช.เนี่ยเมื่อได้มี รัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้ว มันแพลมมา3 เดือนที่แล้วเคยได้ยินไหมที่บอกว่า จะมีคณะกรรมการปกป้องประชาธิปไตยโอ้โห
อ๋อ
ก็คณะกรรมการปกป้องประชาธิปไตยนี่นะหลายๆคนหลายๆอาจารย์ที่ เขาเรียนรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบหรือรัฐบาลเปรียบเทียบระหว่าง สัง